จะอ่านกราฟกลไกราคาให้ง่ายเหมือนปอกกล้วยยังไงนะ ก็มาอยู่กับครูแป๊บนะครับจาก Insightsocialstudies หรือเรียนรู้สังคมศึกษาแบบเข้าถึงกับครูแป๊บนั่นเองนะครับในส่วนตอนที่ 3 ของการอ่านกราฟกลไกราคานี้นะครับครูแป๊บจะชวนทุกคนนั้นมาอ่านกราฟนี้กันนะครับกราฟนี้จะเป็นกราฟที่เกี่ยวข้องกับการแทรกแซงราคาหรือการกำหนดราคาจากภาครัฐนั่นเองนะครับโดยการเข้าไปแทรกแซงราคาของภาครัฐก็หมายความว่าการเข้าไปแทรกแซงการเคลื่อนไหวของราคาสินค้าและบริการตามตลาดนะครับซึ่งในที่ตลาดก็คือกลไกราคาตามที่เรียนกันไปในตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 มาแล้วนั่นเองนะครับโดยเหตุผลของการที่เข้าไปแทรกแซงเนี่ยก็เพราะว่าการเคลื่อนไหวของราคาสินค้าและบริการในบางครั้งที่เป็นไปตามกลไกราคาเนี่ยมันอาจจะสร้างผลกระทบให้เกิดขึ้นต่อในฝั่งของผู้ผลิตหรืออาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อผู้บริโภคก็ได้จึงทำให้ภาครัฐนั้นจำเป็นต้องเข้าไปแทรกแซงนั่นเองนะครับโดยลักษณะของการเข้าไปแทรกแซงของภาครัฐเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ลักษณะด้วยกันนะครับในลักษณะแรกนั้นเราจะเรียกกันว่าการกำหนดราคาขั้นต่ำเนาะการกำหนดราคาขั้นต่ำส่วนนี้เนี่ย จะมุ่งเน้นช่วยเหลือไปที่กลุ่มเกษตรกรนะครับทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าบรรดาสินค้าเกษตรเนี่ยมันมักจะแปรผันราคาไปตามสภาพอากาศใช่ไหมแล้วเราก็รู้ว่าหลังๆมานี้มันมีปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติเกิดขึ้นบ่อยนะครับก็จะมีปัญหาทำให้ถูกกดราคารับซื้อได้จากผู้ค้าคนกลางต่างๆภาครัฐเนี่ยจึงต้องเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งการเข้ามาช่วยเหลือก็จะเป็นไปตามกราฟที่เห็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เวลาเราขึ้นกราฟอย่างนี้มาสิ่งที่เป็นตัวพื้นฐานที่เราจะต้องดูออกก่อนนะครับเวลาเริ่มต้นก็คือการดูตัวดุลยภาพใช่ไหมดุลยภาพเดิมนะครับก็ใช้พื้นฐานตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 ที่เราเรียนไปนะครับก็คือ 0 PE นะครับแกนตั้งเนาะก็คือ P ก็คือราคานั่นเองนะครับในขณะที่แกนนอนเนาะ0 QE อันนี้ก็คือปริมาณดุลยภาพเดิมนะครับปรากฏว่าในราคาดุลยภาพเดิมนั้น ภาครัฐมองเห็นว่าราคานี้เป็นราคาที่เกษตรกรจะรับผลกระทบนั่นเองนะครับภาครัฐก็เลยกำหนดราคาตัวใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งเรียกกันว่าราคาขั้นต่ำนั่นเองนะครับราคาขั้นต่ำเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในตัวสัญลักษณ์นั้นใช้ตัว F นะครับ PFF ในที่นี้ก็คือ floor นะราคาพื้นต่ำที่สุดได้เท่านี้ต่ำกว่านี้เกษตรกรไม่สามารถที่จะรับได้อีกแล้วนะครับในความหมายแบบนี้เนาะซึ่งพอกำหนดราคา PF ขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นราคาที่อยู่สูงกว่า ดุลยภาพถูกไหมเมื่อมันเป็นราคาที่อยู่สูงกว่าดุลยภาพก็แน่ๆเลยนะว่ามันจะต้องเกิดอะไรส่วนเกินแน่นอนเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็คือพื้นฐานที่เราเรียนไปในตอนที่2นะครับ สิ่งนี้ก็คือมันจะก่อให้เกิดอุป ดูออกไหมว่าเป็นอะไรถ้าสูงกว่าดุลยภาพอุปทานหรืออุปสงค์ให้เวลาคิด3 2 1คำตอบก็คืออุปทานส่วนเกินนั่นเองนะครับถ้าอยู่สูงกว่าแต่ถ้าต่ำกว่าก็จะตรงกันข้ามก็จะเป็นอุปสงค์ส่วนเกินนั่นเองนะครับ โดยการเกิดอุปทานส่วนเกินแน่นอนก็ทำให้เกิดอย่างเนี้ยที่เราเห็นจริงๆครูปั๊บเขียนไว้ข้างบนแล้วแหละทุกคนก็จะมองเห็นละคือการที่เกิดสินค้าเหลือนะครับทำไมมันถึงเกิดลักษณะเช่นนี้นะให้ดูที่จุด A กับจุด B เป็นตัวหลักนะครับจุด A เนาะจุดนี้จุดตัดตรงนี้อันนี้ก็คือเราจะมองจากตัวเส้น demand เป็นตัวหลักนะครับหรือเส้นอุปสงค์เนาะนี่ก็คือคนซื้อใช่ไหมคนซื้อเนี่ยเขาจะซื้อในราคา ที่ภาครัฐกำหนดก็คือราคาขั้นต่ำ PF ตรงเนี้ยที่ 0Q1 เท่านั้นเอง จะเห็นว่าเขาลดปริมาณการซื้อทันทีนะครับ ทางนี้ก็เป็นไปตามกฎของอุปสงค์ใช่ไหมที่ว่าเมื่อราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้น คนซื้อก็ต้องลดปริมาณการซื้อจาก 0 QE ที่เป็นปริมาณดุลยภาพมาอยู่ที่ 0 Q1 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปตรงนี้กันก่อนเนาะผู้ซื้อจะลด ปริมาณการซื้อเนาะจากจุดดุลยภาพเดิม E ที่ราคาดุลยภาพ 0 PE และปริมาณดุลยภาพ 0 QE มาอยู่ที่จุด A นะครับที่ราคา 0 PF ตามที่ภาครัฐกำหนดตรงนี้ แต่ว่าจะซื้อที่ปริมาณ 0 Q1 นั่นเองนะครับในทางตรงกันข้ามถ้าเราหันกลับไปมองผู้ขาย ซึ่งผู้ขายก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับก็คือเราจะมองที่จุด B เป็นตัวหลักใช่ไหมตามกฎอุปทานก็คืออะไรเมื่อราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้น คนขายก็จะเสนอขายเพิ่มมากขึ้น หรือพูดง่ายก็คือปริมาณอุปทานจะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นจากเดิมที่เป็น 0 QE ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 0 Q2 นั่นเองใช่ไหมครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้เราก็จะเห็นได้แล้วว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออะไรของมันต้องเหลือแน่นอน เพราะคนซื้อซื้อเท่านี้ แต่ว่าคนขายขายมากกว่าปริมาณดุลยภาพที่มันมีอยู่นะครับงั้นตรงนี้ก็คือเป็นจุด B นั่นเองนะครับที่ราคา 0 PF และปริมาณก็คือ 0 Q2 ดังนั้นสิ่งที่เรามองเห็นก็คือตั้งแต่ปริมาณ 0 Q1 ถึง 0 Q2 หรือจุด A ถึงจุด B ตรงเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร สินค้าก็จะเหลือนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย การกำหนดราคาขั้นต่ำของรัฐบาลขึ้นมาจะได้ผลไหมก็จะต้องไม่ได้ผลแน่นอนใช่ไหมครับ ดังนั้นภาครัฐก็จะต้องหาวิธีแก้ไขนั่นเองเนาะ ซึ่งวิธีแก้ไขของภาครัฐนะครับ ก็จะเป็นไปตามลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 วิธีนะครับ วิธีแรกนั้นเราจะเรียกกันว่าการ พยุงราคานั่นเองนะครับคำว่าพยุงราคาหมายความว่ายังไง ลักษณะเช่นนี้นะครับ ภาครัฐเนี่ยเขาจะไปสร้างอุปสงค์เทียมขึ้นมานะครับ ลักษณะแบบนี้เนาะอุปสงค์เทียม ซึ่งในที่นี้ก็คือการรับซื้อผลผลิตส่วนเกินทั้งหมดนะครับคำว่าส่วนเกินก็คือตั้งแต่ A ถึง B ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ราคา 0 P F เนาะซึ่งก็คือมันก็คือการเข้าไปอุ้มไม่ให้ราคามันตกนั่นเอง เพราะมันไม่มีคนซื้อใช่ไหมภาครัฐก็ต้องเข้าไปซื้อเองเนี่ยที่เราเรียกว่าอุปสงค์เทียมนั่นเองนะครับ แต่การทำเช่นนี้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือผลผลิตที่ภาครัฐจะต้องเอามาเก็บนั่นเองนะครับ เนื่องจากผลผลิตทางการเกษตรพวกนี้มันเป็นผลผลิตที่เน่าเสียได้เร็วถูกไหมถ้าหากว่าภาครัฐซื้อมาเราไม่มีทางที่จะระบายออกไปขายสู่ต่างประเทศได้อย่างทันท่วงทีเนี่ยปัญหาก็คือมันก็จะเน่าเสียนั่นเองนะครับนี่คือปัญหาเรื่องผลผลิต และยังไม่นับในเรื่องของปัญหาในด้านของเงินที่จะต้องเอามาจ่ายด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ2ส่วนที่ต้องเจอเนาะ หรืออาจจะเลือกใช้วิธีหนึ่งนะครับ ก็คือนโยบายจ่ายเงินอุดหนุนเนาะ ลักษณะของนโยบายจ่ายอุดหนุนเนี่ยภาครัฐก็จะให้ผู้ผลิตเนี่ยขายสินค้าให้หมดซึ่งจะขายได้ในราคาอันนี้เห็นจุด C ไหม เพราะว่าไม่มีทางที่ถ้าเกษตรกรผลิตออกมาถึงจุด B boy แล้วเนี่ยเขาจะขายได้ในราคา PF เราก็เห็นจากตัวกราฟอยู่แล้วว่าถ้าราคา PF เนี่ยยังไงยังไงคนซื้อก็ซื้อที่จุด A นะครับก็คือที่ 0 Q1 แน่นอนดังนั้นถ้าจะขายให้หมดขายได้แต่คุณต้องขายที่ ราคา P1 เห็นไหม มาจุดตรงนี้นะครับโน้ตไปตรงนี้0 P1 นั่นเองนะครับที่จุด C นะครับโอเคโดยส่วนเกินของราคาที่เหลืออยู่นะครับก็คือตั้งแต่ P1 นะครับ0 P1 จนกระทั่งถึง0 PF ตรงเนี้ยก็คือ ตัวกราฟนะครับ จุดโน้ตให้อย่างนี้ ตรงนี้ทั้งหมดรัฐบาลก็จะต้องเข้าไปจ่ายเงินชดเชยนะครับหรือที่เรียกกันว่าจ่ายอุดหนุนซึ่งนโยบายตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีถ้าเทียบกับนโยบายที่ 1 ตรงที่ว่าภาครัฐไม่ต้องแบกรับภาระในเรื่องของตัวผลผลิตนั่นเองนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ย จนมาถึงในปัจจุบันนะครับนโยบายทั้ง2เนี่ยถูกเอามาใช้แล้วเนาะในประเทศไทยของเรานะครับถ้าเป็นนโยบายพยุงราคาเนี่ยก็จะเป็นนโยบายที่สัมพันธ์กับเรื่องของการจำนำราคาข้าวของพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะจะใช้วิธีแบบนี้นะครับเป็นพยุงราคา ส่วนถ้าหากว่าเป็นของการจ่ายเงินอุดหนุนเนี่ยจะโยงกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับในสมัยของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะน่าจะเคยได้ยินนโยบายประกันราคาใช่ไหมคำว่าประกันราคาเนี่ยมันจะโยงกับนโยบายจ่ายเงินอุดหนุนนั่นเองนะครับและนี่ก็คือในส่วนของการกำหนดราคาขั้นต่ำนั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูกันที่ในส่วนของวิธีที่ 2 ในการแทรกแซงราคาบ้างนะครับแนวทางที่ 2 ในการแทรกแซงราคานั้นจะเรียกกันว่าการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำนะครับซึ่งจริงๆมันมีคำว่าขั้นต่ำเนาะเพราะใช้คำว่าขั้นต่ำเนี่ยก็แสดงว่าลักษณะของตัวกราฟเนี่ยจะเหมือนกันกับ lesson 1 ที่เราเรียนไปในส่วนของการกำหนดราคาขั้นต่ำนั่นเองนะครับใช่ไหมดูลักษณะเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนจากตัว P เป็น W นั่นเองนะครับก็คือเปลี่ยนเป็น wage ก็คือค่าจ้างนั่นเองเนาะ P หมายถึง price ราคานะครับในขณะที่แกนนอน Q เนี่ยเหมือนเดิม quantity นะครับซึ่ง ในการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำนั้นก็คือเราพิจารณาไปที่ตัวตลาดแรงงานดังนั้นตัว supply นะครับก็คือคนขายก็จะต้องมองไปในส่วนของตัวแรงงานเป็นตัวหลักในขณะที่ตัวฝั่ง demand นะครับฝั่งผู้ซื้อก็จะหมายถึงตัวนายจ้างนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมนะครับเวลาเราเริ่มอ่านกราฟก็คือให้ดูที่ดุลยภาพก่อนนะครับ0 Q E คือระดับการจ้างงานดุลยภาพนะครับส่วนระดับค่าจ้างดุลยภาพเดิมก็อยู่ที่0 WE นั่นเองซึ่งในระดับค่าจ้างดุลยภาพเดิมนั้นรัฐบาลมองเห็นว่าราคานี้เป็นราคาที่ต่ำจนเกินไปนะครับเป็นระดับค่าจ้างที่ต่ำดังนั้นภาครัฐก็เลยต้องเข้ามากำหนดเพื่อช่วยเหลือในส่วนของตัวแรงงานโดยการกำหนด W1 ขึ้นมานะครับก็ที่ผ่านมาของเราที่ผ่านมาแล้วนะครับก็คือในยุคของยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็คือ300 บาทอย่างไรไอ้นโยบาย300 บาทที่เป็นค่าจ้างของเขาเนี่ยก็คือตัว W1 ตรงนี้ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า W1 นะครับก็จะเป็นเหมือนราคาขั้นต่ำใช่ไหมก็คือมันอยู่สูงกว่า ดุลยภาพนั่นเองนะครับเมื่ออยู่สูงกว่าดุลยภาพก็แน่นอนมันจะต้องเกิดส่วนเกินนะครับและในกรณีนี้ก็จะเหมือนกับ lesson 1 ที่เรียนผ่านไปในส่วนของราคาขั้นต่ำเนาะก็คือเกิดอุปทานส่วนเกินนะครับโดยที่ในลักษณะแบบนี้ราคามันเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มมากขึ้นดังนั้นตัวนายจ้างนะครับตัว demand ก็คือตัวเนี้ยเขาก็จะลดปริมาณการจ้างนะครับจากเดิมที่เป็น 0QE มาอยู่ที่ 0Q1 นั่นเองนะครับ ลดปริมาณเนาะที่ 0WE อันนี้คือค่าจ้างดุลยภาพนะครับปริมาณจ้างดุลยภาพคือ 0QE มาอยู่ที่จุด A ที่ราคาตามที่ภาครัฐกำหนดขึ้นมานะครับก็คือ 0W1 และปริมาณที่เขาจะจ้างก็คือ 0Q1 นั่นเองนะครับในขณะที่ตัวลูกจ้างหรือตัวแรงงานนั้นเมื่อค่าจ้างมันดีขึ้นตามกฎอุปทานเขาก็จะต้องมีการเสนอขายตัวเพิ่มมากขึ้นถูกไหม ก็จะเห็นได้ว่าจะไปอยู่ที่จุด B boy นะครับใน 0Q2 ตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณนั่นเองเนาะ จากดุลยภาพ E นะครับที่ระดับค่าจ้างดุลยภาพ 0WE และปริมาณจ้างงานดุลยภาพ 0QE มาอยู่ที่จุด B boy นะครับที่ราคาตามที่รัฐกำหนดตรงนี้ขึ้นมาก็คือ 0W1 นะครับค่าจ้าง ขั้นต่ำเนาะและปริมาณก็คือ 0Q2 นั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อมันมีส่วนเกินก็เหมือนกับ lesson 1 นะครับมันก็จะเกิดให้เกิดตรงนี้ขึ้นตั้งแต่จุด A ถึงจุด B นะครับหรือตั้งแต่ระดับการจ้างงาน Q1 จนถึง Q2 ตรงนี้มันก็จะก่อให้เกิดปัญหาการว่างงานเพราะนายจ้างจ้างที่ Q1 ใช่ไหมแต่ว่าตัวลูกจ้างตัวแรงงานขายที่ Q2 ดังนั้นนี่ก็คือปัญหาเรื่องของเวลาแรงงานส่วนเกินเราก็จะเรียกว่าว่างงานถูกไหม ลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งเมื่อมันเกิดปัญหาลักษณะอย่างเงี้ยภาครัฐจะเข้าไปแก้ปัญหาโดยการไปช้อนซื้อแรงงานได้ไหมเหมือนกับ lesson 1 ก็ทำไม่ได้ถูกไหมดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาก็คือการที่ภาครัฐต้องเข้าไปหาวิธีในการเพิ่มโครงการจ้างงานเพิ่มขึ้นหรือเป็นการเพิ่มพวกโครงการลงทุนต่างๆนะครับหรือไม่ก็เป็นการพัฒนาคุณภาพของฝีมือแรงงานให้ดีขึ้นสมกับราคาค่าจ้างที่มันเพิ่มขึ้นสุดท้ายมันจะปรับเข้าสู่ดุลยภาพเองนะครับลักษณะแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือในส่วนของค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในส่วนแนวทางที่ 3 ของการแทรกแซงราคาจากภาครัฐนะครับซึ่งเราจะเรียกวิธีนี้ว่าการกำหนดราคาขั้นสูงเนาะการกำหนดราคาขั้นสูงเนี่ยก็จะตรงกันข้ามกับ lesson 1 กับ 2 ที่เราเรียนไปใช่ไหมพอใน lesson 1 กับ 2 เราจะมีคำว่าขั้นต่ำเนาะ lesson 1 จะเป็นราคาขั้นต่ำ lesson 2 จะเป็นค่าจ้างขั้นต่ำอันนี้จะเป็นราคาขั้นสูงงั้นแสดงว่า ฝั่งในการช่วยเหลือของรัฐบาลเนี่ยจะแตกต่างแล้วเนาะในขณะที่ 1 กับ2นั้นเราเน้นไปที่ฝั่งอุปทานนะครับแต่3นั้นเราจะกลับมามองในส่วนของฝั่งอุปสงค์ก็คือมุ่งเน้นในด้านของตัวผู้บริโภคเป็นตัวหลักนะครับให้สังเกตจากตัวกราฟเนาะในขณะที่กราฟของบทที่ 1 กับ2เนี่ยเรามุ่งเน้นด้านบนของ PE ใช่ไหมก็คือดุลยภาพอันนี้ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับเห็นปะลักษณะอย่างนี้นะครับนี่คือเป็นความแตกต่างอย่างเห็นอย่างชัดเจนซึ่งการเข้าไปช่วยเหลือผู้บริโภคนั้นส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในยามที่เกิดภาวะ เงินเฟ้อนะราคาสินค้าสูงขึ้นหรือที่เรียกกันว่าข้าวยากหมากแพงนั่นแหละแล้วภาครัฐจำเป็นต้องเข้าไปกำหนดเพดานราคาไม่ให้มันเกินไปจากนี้นะจะเห็นได้ว่าตัวสัญลักษณ์เนี่ยเขาจะใช้ตัว C เนาะ ตอนที่เราเรียนใน lesson 1 PF ใช่ไหม F ตอนนั้นก็คือ floor ใช่ไหมครับราคาพื้นต่ำสุดได้เท่านี้ต่ำกว่านี้เกษตรกรไม่ไหวแล้ว ในส่วนของ PC ก็คือสูงที่สุดได้เท่านี้สูงกว่านี้ ผู้บริโภครับไม่ไหวแล้วลักษณะแบบนี้นะครับก็จะใช้ตัวย่อแบบนี้ซึ่งจะตรงกันข้าม TF มันจะเป็นราคาที่อยู่ข้างบนเนี่ย PC ก็อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับอ่ะโอเค มาดูกัน เริ่มต้นโดยพื้นฐานนะครับ สิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือดุลยภาพเนาะดุลยภาพก็คือ 0 PE นั่นเองนะครับนี่ราคาเนาะในขณะที่ปริมาณก็คือ 0 QE นะครับ อ่ะในเวลาต่อมารัฐมองเห็นว่าราคานี้ราคาที่เป็นอยู่ตอนนี้0 PE เนี่ยเป็นราคาที่ผู้บริโภคเดือดร้อนนะครับ ภาครัฐก็เลยเข้ามาช่วยเหลือด้วยการกำหนดราคาขั้นสูงนะครับ ก็คือกำหนดเพดานราคาว่าราคาต้องไม่เกินจากนี้นะเพดานราคาที่รัฐกำหนดขึ้นมาก็คือตัว PC ตรงนี้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าไอ้ตัว PC เนี่ยมันเป็นราคาที่อยู่ต่ำกว่าดุลยภาพถูกไหมอ่ะ เมื่ออยู่ต่ำกว่าดุลยภาพมันก็ต้องมีส่วนเกินแน่นอนนะครับ ใน lesson 1 กับ 2 นั้นเราเรียนไปแล้วว่ามันอยู่สูงมันก็จะเป็นอุปทานส่วนเกิน ดังนั้นอันนี้ก็ตรงกันข้ามใช่ไหมล่ะอันนี้ก็จะกลายเป็นอุปสงค์ส่วนเกิน เพราะมันอยู่ต่ำกว่าดุลยภาพนั่นเองนะครับ ลักษณะอย่างนี้ และแน่นอนมันเป็นส่วนเกินก็ต้องเกิดปัญหานะครับ ซึ่งในที่นี้ก็ไฮไลท์ไว้ให้แล้วนะครับ ในกรณีนี้ก็คือในเรื่องของ การเกิดการขาดแคลนสินค้านั่นเองเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ซึ่งมันเกิดได้ยังไงนะดูจากลักษณะได้เลยนะครับ ว่ามันเกิดได้ยังไง ปัญหาก็คือเนี่ยจุด A ใช่ไหมจุด A ในที่นี้ก็คือเรามองในส่วนของตัว S ใช่ไหมครับ supply เนาะก็คือคนขาย ตามกฎแล้วก็คือราคามันต่ำคือความเป็นจริงแล้วราคามันต้องสูงมากกว่า PE ด้วยซ้ำไปเนาะแต่รัฐบาลกำหนดราคาให้มัน กดราคาลงมาตามดุลยภาพมันจะต้องเพิ่มขึ้นไป ดังนั้นเนี่ย ผู้ขายก็จะต้องลดปริมาณการขายใช่ไหมครับ จากเดิม 0 QE ก็ลดกลับมาอยู่ที่ 0 Q1 ในจุด A ถูกปะอ่ะเราไปโน้ตตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือจะ ลดปริมาณการขายจากจุดดุลยภาพเดิม E นะครับที่ราคาดุลยภาพ 0 PE และปริมาณดุลยภาพ 0 QE มาอยู่ที่จุด A นะครับที่ราคาที่เขากำหนดเอาไว้นั่นแหละก็คือ 0 PC นะครับไม่เกินราคานี้ แต่ปริมาณก็จะลดลงเป็น 0 Q 1 นั่นเอง ในทางตรงกันข้ามถ้าเราหันกลับไปมองในส่วนของผู้ซื้อนะครับก็คือตำแหน่งนี้นะผู้ซื้อเนี่ยจะ เพิ่มปริมาณใช่ไหมเพราะว่าราคามันต่ำในความต้องการเขาก็ต้องเพิ่มปริมาณการซื้อตามกฎของอุปสงค์นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม นะ ปริมาณการซื้อจากจุลภาพเดิมนะครับ E ที่ราคาดุลยภาพ 0 PE และปริมาณดุลยภาพ 0 QE ไปอยู่ที่ 0 Q2 นะครับในส่วนของปริมาณนะอันนี้คือปริมาณ ส่วนราคาก็คือตัวเดิมเนี่ยที่เขากำหนดมาก็คือ 0 P 4นะครับ จุดนี้ก็คือจุด B boy นั่นเอง ดังนั้นเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าคนขายขายแค่เท่านี้ขายแค่ Q1 ใช่ไหมแต่คนซื้อซื้อเท่าไหร่ Q2 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร ของก็จะขาดตลาดนะครับตามที่ครูบับไฮไลท์ไว้ให้เราแล้วเนาะ ซึ่งเมื่อเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นเนี่ยภาครัฐก็จะต้องแก้ไขปัญหา โดยการที่อาจจะพยายามหาวิธีในการเร่งส่งเสริมให้ผู้ผลิตเนี่ยสามารถผลิตสินค้าได้เพิ่มตามจำนวนความต้องการของผู้บริโภคได้ทันนะครับ หรือในบางกรณีอาจจะมีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาก็ได้ แต่ว่าการนำเข้าสินค้าเนี่ยจะต้องดูโควต้าดีๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเอาเข้ามาระยะยาวจนเกินไป มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตในประเทศได้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาในกรณีนี้เนาะ ตามหลักการง่ายๆของเรื่องของการกำหนดราคาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกำหนดราคาขั้นต่ำหรือขั้นสูงส่วนใหญ่มันจะก่อให้เกิดปัญหาด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ทางแก้ที่สุดก็คือในกรณีของ lesson 1 กับ 2 นะครับ อย่าง lesson 1 เนี่ยชัดๆเลยก็คือขั้นต่ำใช่ไหมจุดเน้นก็คือของมันเยอะไป ก็ต้องเอาของออกจากตลาดนั่นเอง ส่วน lesson 2 นั้นเป็นเรื่องของแรงงานใช่ไหมก็ต้องพัฒนาฝีมือแรงงานเพิ่มโครงการจ้างงานต่างๆ lesson 3 เนี่ย อันนี้ก็คือของมันขาดวิธีการแก้ก็คือต้องพยายามเร่งผลผลิตให้ทันนั่นเองนะครับที่ผ่านมาอยู่กับการราคาขั้นสูงเนี่ยก็มีการใช้มาแล้วนะครับอย่างเช่นในยุคโควิด -19 เนี่ยตอนนั้นจะมีปัญหาเรื่องหน้ากากใช่ไหมซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ในตอนนั้นเนี่ยก็คือประชาธิปัตย์เขาก็พยายามจะออกแบบเหมือนกับเข้ามาควบคุมราคาตัวหน้ากากแต่ปรากฏว่าตอนนั้นหน้ากากเขาขาดตลาดเวลาลงขายจากภาครัฐที่ไรเนี่ยก็หมดทุกทีนะครับก็เป็นไปตามลักษณะแบบนี้นั่นเองเพราะว่าพอกำหนดราคาขึ้นมามันไม่สะท้อนดุลยภาพอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ขายไงก็หายไปสุดท้ายเราก็ต้องไปซื้อในราคาที่แพงกว่าอยู่ดีนะครับงั้นทางแก้อย่างที่บอกก็คือที่บอกไปนำเข้าหรือส่งเสริมให้ผู้ผลิตสามารถผลิตได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ การอ่านกราฟกลไกราคาให้ง่ายเหมือนปอกกล้วยนะครับก็ครบแล้วทั้งหมด3บทด้วยกันนะครับหากว่าที่ครูปั๊บสอนไปทุกคนยังงงๆและสงสัยปัญหาใดๆก็สามารถสอบถามทางคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทั้งในส่วนของ YouTube แล้วก็ TikTok นะครับหรือผ่านทางแฟนเพจก็ได้เนาะไปแล้วครับสำหรับหมวดนี้นะครับแล้วเจอกันครับ